สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆ จ้า นี่จ้า ต้มยำต้มเปรี้ยวเด้อ ต้มปลาค่อใหญ่เด้อจ้าเด้อ นี่ๆ ปลาค่อใหญ่ โอ้ มากับลูกกับหลานเด้อจ้าเด้อ มาถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ไหนล่ะ ค่อยๆ ลงเด้อ โอ้ ค่อยๆ ลง เบาๆ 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 เบา มากับลูกกับหลานเด้อ นี่ เดี๋ยว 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 จ้า จ้า สวัสดีป้าๆ ลุงๆ ยัง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมยัง สวัสดีจ้า มากับหลานเด้อจ้า หลานกำลังหัดพูดเลยเด้อจ้าเด้อ โอ้โห ดูเลยเด้อ นี่จ้า ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ต้มยำต้มเปรี้ยวเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ข้าวสวยเด้อจ้า วันนี้จะกินกับข้าวสวยเด้อ ปลาเด้อจ้าเด้อ นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ ปลาช่อนตัวเกือบโลเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวซดน้ำก่อนเด้อ อื้อหือ เนื้อ โอ้โห นี่ เนื้อปลา กินกับข้าวสวยร้อนๆ เด้อจ้าเด้อ นี่ กินข้าวสวยร้อนๆ จ้ะ จ้ะ <laughs> กำลังหัดพูด ต้มมันร้อน มา มา ของย่าจ้ะ ของย่าจ้ะ เดี๋ยวย่าถ่ายคลิปก่อนเด้อ จ้า จ้า หลานก็จะแย่งไมค์ <laughs> เดี๋ยวไปเถอะ มา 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 มาแย่งย่า เดี๋ยวย่ากินต้มปลาเด้อ สวัสดีค่ะ ยัง
ปูปลา
ปูปลา ปูปลากำลังหัดพูดเลยจ้ะ
ปูปลา
อร่อยจ้ะเด้อ
ปูปลา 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 ปูปลา
ซื้อมาต้มยำต้มเปรี้ยว โอ้ย กินแปลกๆ ใหม่ๆ เลยจ้ะเด้อเนี่ย กินแบบ ตัวนี้เกือบโล ต้มปลาค่อใหญ่เด้อจ้ะเด้อ อ่ะ มา มา เด้อจ้ะเด้อ นี่ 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 จ้า โอ้ย เนื้อหวานๆ เด้อจ้ะเด้อ
นะ
เนื้อหวานๆ สดๆ แซ่บจ้ะ แซ่บ ไอ้หยอกน้องดู พาน้องไปเก็บดอกไม้ ไหนดอกไม้สวยๆ <laughs> หลานเขี้ยว <laughs> กำลังงอแง กำลังแบบค่ำเนาะ เนาะ ครอบครัวพี่อั๊วะอยู่แบบง่ายๆ เลยจ้ะเด้อ อยู่แบบกันเอง อร่อย อร่อยมากๆ เลย ต้มแบบเปรี้ยวๆ แบบส้มๆ เนาะ ออกส้มๆ ออกแบบไงอะ บ้านนอกอะเนาะ หน้านี้ไม่มีใบมะขามเนาะ <laughs> กินข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆ เอาตรงนี้ดึงเนาะ ดูล่ะพ่อแม่พี่น้อง ดูเนื้อปลาเท่านี้น่ะ บางคนก็ไม่ชอบกินปลาเนาะ แต่ว่าถ้าเราทำแบบสะอาด ทำแบบล้าง พี่อั๊วะล้างเกลืออย่างดีเลยเด้ ล้างแบบหลายๆ น้ำ เอามีดมาขูด มาขูดพวกเนี้ย เราเกล็ดออกแล้ว เราก็เอามีดมาขูดเมือกออกเนาะ แล้วเราก็ล้างน้ำเกลือสองสามรอบ ไม่มีคาวเลยเด้อจ้ะเด้อ ปลานี่เราทำแบบถูกวิธีเนาะ ไม่เป็นไรเลย ไม่เหม็นไม่คาวเลยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้มีแค่นี้เด้อกับข้าว <laughs> ของเรา คนอื่นเขาก็ไม่กินเนาะ กินแต่พี่อั๊วะกับแฟนเด้อจ้ะเด้อ ต้มปลา พวกปลาพวกอะไรนี่ ลูกๆ เขาก็ไม่ค่อยกินดอก นอกจากทำแบบแห้งๆ ให้พ่อแม่พี่น้องดูเนื้อปลา เนื้อปลาแบบยังไงอะ นุ่ม นุ่มมาก ไอ้ที่เห็นแดงๆ นี่ไม่ใช่เด้อ เป็นเนื้อปลาเลยจ้ะเด้อนี่ ต้มสุกแล้ว จนปลาจนเปื่อยแล้ว อันนี้ไม่ใช่เลือดปลาเลยจ้ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะว่า เออ ต้มไม่สุกว่างั้น ไม่ใช่จ้ะ ต้มสุก แต่ว่ามันเป็นไอ้ครีบมันละ เป็นก้างมันเนาะ เรียกก้างมัน อร่อยเลิศ อร่อยมากกว่านี้ มันได้ซดน้ำร้อนๆ แล้วมันก็มีแรงแล้วจ้ะเนาะ เอาฝั่งนี้เถอะ เนื้อเยอะๆ เลย บรรยากาศยามเย็นเนาะ บรรยากาศแบบแดดร่มลมตกเลยจ้ะเด้อ เป็นครึ้มๆ เนาะ ยังแบบฝนจะตกไม่ตกเนาะ แต่เขาว่ามันจะมีฝน เอ้ย มันจะมีหนาวเนาะ คอยดูมันต่อไป โอ้ย กินตรงไหนก็อร่อย ปลา คือว่าเป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้วจ้ะ อันนี้ปลาบ้านเลยจ้ะเด้อ ไม่ใช่ปลาตลาด ปลาเลี้ยงเด้อ ปลาแบบเขาสูบบ่อ เมื่อวานซื้อมา สูบปลาบ่อปลาอะไรนี่นะ ปลาเลี้ยงมันจะไม่เหมือนกันกับปลาธรรมชาติเลยจ้ะเด้อ ปลาธรรมชาติเขาจะแบบว่ายังไงอะ เขาแบบจะกินตามใจเนาะ ไม่ต้องแบบคอยกินอาหารอย่างเดียว มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะจ๊ะเนาะ มันก็แล้วแต่เนาะ คนชอบ คนแบบสะดวกเนาะ เดี๋ยวนี้มันหาปลาธรรมชาติจะหายากยากเนาะจ๊ะเนาะ เอาน้ำต้มน้ำซุปใส่กับข้าวเด้อจ้ะเด้อ มีแฮง มีแฮง พายตัวดื้อมา <laughs> ถ่ายคลิป โอ้ เสียดายข้าว เอาหมดทุกเม็ดเลยเด้อจ้ะเด้อ โอ้โห อร่อยมากๆ ไม่ต้องมีอะไรมาก ต้มยำ วันนี้พี่อั๊วะก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ฝากช่องเล็กๆ ไว้เด้อจ้ะเด้อ ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อจ้ะเด้อ ฝากกด มีอะไรให้กดก็กดเด้อ <laughs> กดไลค์กดคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ กดแบบ กดอะไรล่ะ เขาเรียกกดไลค์กดแชร์เนาะ พูดก็พูดไม่เป็นเด้อจ้ะเด้อ พูดไม่ค่อยคล่อง ยังแบบใหม่ๆ อยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเก่าๆ ไปแล้วเดี๋ยวก็จำ เดี๋ยวก็แบบพูดคล่องแล้วจ้ะเนาะ อันเดี๋ยวฝากกดติดตามให้ได้เด้อจ้ะเด้อ ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า